คำว่า global service ในที่นี้นะคะหมายความว่า Zoho Mail เนี่ยเขาเป็นระบบอีเมลที่เปิดให้บริการครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วโลกค่ะ ซึ่งเราก็จะมีชื่อของ global service ที่คุ้นคุ้นหูกันอยู่ประมาณ 3 เจ้าด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Microsoft 365 Google Workspace แล้วก็ Zoho Mail and Workplace ค่ะ ถึงแม้ว่าในจำนวนของผู้เล่นในสายนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าการแข่งขันของระดับ global นี่ค่ะมันคือการยกระดับนะคะในทุกๆด้านขึ้นมา ทั้งในเรื่องของการบริการความปลอดภัยนะคะ แล้วก็การพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ ที่ต้องให้มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ แล้วถ้าหากว่าเรามาเทียบกันกับกลุ่มผู้ให้บริการในประเทศนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามาตรฐานหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันมีความที่แตกต่างกันอยู่ในประมาณหนึ่งเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการบริการนะคะ ความปลอดภัยหรือแม้แต่ความโดดเด่นของตัวฟีเจอร์เองนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอีกด้วยค่ะ อย่าง Zoho นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่เหมาะสำหรับการทำงานแบบองค์กรแบบครบเครื่องเลยในตัวเดียวนะคะ ถ้าเป็นบริการในประเทศนะคะ เราซื้อบริการของตัวอีเมลเนี่ยเราก็จะได้แค่ในตัวอีเมลมา แต่ว่าในระดับ global แล้วเนี่ยมันก็จะมีความพร้อมให้กับเราทั้งหมดเลย ทั้งในเรื่องของตัวอีเมลเอง ระบบการแชทในองค์กร วิดีโอคอลนะคะ การประชุมออนไลน์ การทำเป็นพวกของ Office ออนไลน์นะคะ Cloud Storage ต่างๆ แล้วก็ยังมีเรื่องของการ support ที่สามารถ support เราได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีมาให้ตั้งแต่แพ็กเกจเริ่มต้นเลยค่ะ เหมาะสำหรับบริษัทที่มีการทำงานแบบ Remote Work Hybrid Work หรือว่าจะเป็นการทำงานแบบออฟไลน์ก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีค่ะ